ไม่ว่าจะเป็น Apollo 4 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 พี่เขาก็ผ่านมาหมดแล้ว มี Skylab 1ด้วย แถมให้
Zero. And we have a liftoff. The Skylab lifting off the pad now, moving up.
Houston is now controlling.
Saturn V สุดยอดจรวดในตำนาน Super Heavy Lift Vehicle ที่เคยได้ชื่อว่าเป็น The Most Powerful Rocket ก่อนที่จะถูกแย่งไปโดย Starship ของ SpaceX
This is Elon Musk.
Saturn V ถูกพัฒนาโดย NASA ภายใต้โครงการ Apollo โดยมีเวนแฮร์ ฟอน บราวน์เป็นผู้ควบคุมการสร้าง Saturn V พัฒนาที่ NASA Marshall Space Flight Center โดยเป็นการพัฒนาต่อยอดจากจรวด V2 จรวดยักษ์ลำนี้ได้ทำภารกิจไปทั้งหมด 13 ภารกิจ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นโครงการ Apollo โดยที่โครงการ Apollo 4 และ Apollo 6 นั้น Saturn V ไม่ได้พานักบินอวกาศออกไปด้วย แต่ใน Apollo ต่อๆมานั้นจรวดลำนี้ก็ทำงานส่งนักบินอวกาศ ส่งนักบินไปในอวกาศได้อย่าง perfect ตลอดมา แล้ว Apollo 13 ล่ะ ภารกิจอันนี้นี่ล้มเหลวใช่ไหม ทุกคนได้ยินมาว่ามันเป็นภารกิจที่ล้มเหลว แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหานั้นมันเกิดที่ Apollo Spacecraft ไม่ได้เกิดที่ Saturn V นะ นี่ยังยิ่งใหญ่สุดๆอยู่ จรวด Saturn V มีความสูงกว่า 110 เมตร สูงกว่าเทพีเสรีภาพตั้ง 18 เมตร โคตรบ้า และเมื่อบรรจุเชื้อเพลิงเต็มเนี่ยจะมีน้ำหนัก 2.8 พันล้านกิโลกรัม และมีแรงส่งถึง 34.5 พันล้านนิวตัน บ้ามาก ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาไปดูถึงความสุดยอดของเทคโนโลยีที่ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์มามากมาย เราจะมาดูกันแบบละเอียดละเอียดเลย เรามาดูส่วนของภาพรวมกันก่อน แล้วเราจะเจาะกันในแต่ละ stage กันไปเลย ไปดูกันเลย
2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11.
เราอาจจะเคยเห็นจรวด Saturn V มาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในสารคดีหรือแอนิเมชันต่างๆ เพราะว่าจรวดอันนี้เนี่ยเป็นจรวดที่ค่อนข้างคลาสสิกเลยแหละ จรวดลำนี้เนี่ยมีสีขาวนะ ที่ต้องเป็นสีขาวเพราะว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่สะท้อนแสงได้ดีทำให้อุณหภูมิของจรวดเนี่ยไม่มากเกินไปสะท้อนความร้อนได้ดีนั่นแหละ และส่วนสีดำเนี่ยนะก็เป็นสีที่ค่อนข้างชัดเจน ใช้ในการแบ่ง stage ของจรวดนะ จะเป็นส่วนข้อต่อที่เรียกว่า Interstage Saturn V แบ่งได้หลักๆ 3 stage ก็คือ First Stage Second Stage Third Stage แล้วก็จะมีส่วนบนที่จะเป็น Apollo Spacecraft ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก Lunar Module Service Module Command Module แล้วก็ Launch Escape System ส่วนนี้เนี่ยจะไม่พูดถึงมากเท่าไหร่นะ ไปดูต่อในคลิปข้างบนนี้เลย เกี่ยวกับ Apollo 11 ซะเยอะนะทำไว้แล้ว Saturn V ส่วนใหญ่สร้างมาจากอลูมิเนียมแล้วก็ไทเทเนียม แล้วจะมีโพลียูเรเทนและแอสเบสทอสอยู่ด้วย ทั้ง 3 stage ของจรวดนี้จะใช้ liquid oxygen เป็นตัว oxidize เครื่องยนต์หลักๆมีอยู่ 2 ตัว ก็คือ F1 Engine แล้วก็ J2 Engine F1 เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ที่ First Stage จะใช้ Liquid Oxygen เป็น Oxidizer นะ อย่างที่บอกไปตอนแรก และจะใช้ RP1 เป็นเชื้อเพลิง หรือเราเรียกว่าคีโรซีน โดยที่ F1 เนี่ยสามารถเผาไหม้ Liquid Oxygen ได้ 1,789 กิโลกรัมต่อวินาทีเลย และก็สามารถเผาไหม้ RP1 ได้ 788 กิโลกรัมต่อวินาที นี่คือรูปร่างของ F1 นะ เท่ไหม ปล่องข้างล่างเนี่ยก็เป็น Thrust Chamber ที่เป็นส่วนที่ปล่อยเชื้อเพลิงขับเคลื่อนออกมา จะมีnozzle อยู่รอบๆ คอยพ่นน้ำเพื่อลดอุณหภูมิของจรวด ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็น Gas Generator แล้วก็ Turbocharger ที่คอยสร้างแรงส่งและพลังงานให้กับเชื้อเพลิง ส่วนตรงนี้คือ Turbo Pump และส่วนตรงนี้ก็คือ Combustion Chamber ในการที่ Saturn V จะขึ้นบินได้ Liquid Oxygen และ RP1 จะถูกปล่อยลงไปใน Gas Generator เมื่อ RP1 ที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมีความดันประมาณ 375 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว วาล์วก็ถูกเปิดให้เชื้อเพลิงสร้างความดันขึ้นไปอีก เมื่อถึง 500 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว จะปล่อยให้ Hypergol และ RP1 เนี่ยเข้าไปที่ Combustion Chamber และทำปฏิกิริยากับ Liquid Oxygen แล้วจุดระเบิดออกมาที่ Thrust Chamber J2 Engine มีส่วนประกอบภายนอกที่ค่อนข้างคล้ายกับ F1 แต่มีขนาดเล็กกว่า และใช้ทั้งใน Second และ Third Stage จะใช้ Liquid Oxygen เป็น Oxidizer และใช้ Liquid Hydrogen เนี่ยเป็นเชื้อเพลิง ในส่วนขั้นตอนการทำงานกับเชื้อเพลิงจะมีความซับซ้อนกว่า เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกเก็บเอาไว้ข้างในจรวด รอส่วนที่ไม่ได้ใช้งานถูกสลัดออกก่อน G2 จึงจะเริ่มทำงาน โดยการทำงานนั้นจะแบ่งเป็น 3 ช่วงหลักๆ ช่วงแรก Pre-start เป็นช่วงเตรียมพร้อม Liquid Oxygen และ Liquid Hydrogen จะไหลไปทั่ว Engine เพื่อเตรียมพร้อม ช่วง 2 Start เลย เป็นช่วงที่ตัวควบคุมจะส่งสัญญาณให้เปิดวาล์วที่พร้อมใช้งาน ให้เชื้อเพลิงเนี่ยไหลไปที่ Gas Generator และ Thrust Chamber เพื่อจุดระเบิด ช่วงสุดท้าย Steady State Operation เป็นช่วงที่เชื้อเพลิงเนี่ยจะเริ่มจุดการทำงานแล้ว
That call out from Capcom Gordon Fullerton says.
เรารู้จักเครื่องยนต์กันไปแล้ว ต่อมาเนี่ยมาดูส่วนของ stage กันบ้างดีกว่า Saturn V แบ่งได้หลักๆ3 stage นะ เรามาดูทีละ stage กันเลย สำหรับ First Stage ที่เป็นส่วนท่อนล่างสุด เราจะเรียกมันว่า S1C ส่วนนี้สร้างโดย Boeing First Stage มีความสูงประมาณ 138 ฟุต และมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 33 ฟุตนะ ใช้เชื้อเพลิงเป็น RP1 นะ เพราะว่า RP1 เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ได้ดีตอนออกตัวจากพื้นโลก ช่วยลด Aerodynamic Drag และ Gravity Force ได้ดี First Stage จะใช้เครื่องยนต์เป็น F1 5 ตัวเลย ทำให้มีแรงขับมากถึง 7,500,000 ปอนด์ แรงมาก โดย F1 ทั้ง 5 อันเนี่ยจะเรียงตัวแบบนี้นะ ซึ่งอันที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะขยับไม่ได้ถูก fix เอาไว้ แต่รอบนอกทั้ง 4 อันน่ะจะใช้ Gimbal Hydraulic ที่สามารถหมุนทำให้เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของจรวดได้ ส่วนประกอบต่างๆของ First Stage ก็ประมาณนี้นะ ส่วนเด่นๆก็จะมีถังเชื้อเพลิง 2 ถังตรงนี้นะ ที่เป็นเชื้อเพลิงที่บอกไป 2 อัน แล้วก็จะมีส่วนที่เชื่อมต่อกับ Interstage ที่อยู่ด้านบน เราเรียกมันว่า Forward Skirt Second Stage หรือ S2 ส่วนนี้สร้างโดย North American ใช้เชื้อเพลิงเป็น Liquid Hydrogen เพราะว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ได้ดีในอวกาศนะ สามารถควบคุมได้ง่ายใช้ได้ดีตอนที่เข้าวงโคจรดวงจันทร์อะไรประมาณนั้นแหละ Second Stage ใช้เครื่องยนต์เป็น J2 5 อันด้วยกัน ทำให้มีแรงขับ 1 ล้านปอนด์ โดยใช้ Gimbal Hydraulic 4 อัน เหมือน First Stage เลย และมีระบบที่น่าสนใจก็คือ Propellant Utilization เป็นระบบที่คอยควบคุมปริมาณ Liquid Oxygen และ Liquid Hydrogen ให้พอดีกัน ส่วนประกอบต่างๆของ Second Stage ก็จะมีประมาณนี้ จะมี Forward Skirt ไว้เชื่อมต่อกับ Interstage ส่วนบน และ Aft Skirt ไว้เชื่อมต่อกับ Interstage ส่วนล่าง Third Stage หรือเรียกว่า S4B ส่วนนี้สร้างโดย Douglas ใช้เชื้อเพลิงเป็น Liquid Hydrogen เหมือน Second Stage เลย แต่จะใช้เครื่องยนต์เป็น J2 แค่อันเดียวเนาะ ทำให้มีแรงขับเคลื่อน 200,000 ปอนด์ ส่วนประกอบต่างๆก็ประมาณนี้ จะมี Auxiliary Propulsion System ที่เป็นส่วนช่วยในการเคลื่อนที่ของตัว Third Stage เช่นการเคลื่อนที่แบบ Docking การ Docking ยานของ Lunar Module อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมี Forward Skirt ไว้เชื่อมต่อกับ Interstage ส่วนบน แล้วก็ Aft Skirt ไว้เชื่อมต่อกับ Interstage ส่วนล่างเหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือ Instrument Unit เป็นโครงสร้างรูปวงแหวนอยู่ส่วนบนของ Third Stage เส้นผ่าศูนย์กลาง 6.6 เมตร และน้ำหนัก 1,996 กิโลกรัม เป็นส่วนที่มีระบบนำทาง อุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึง Flight Control และระบบ Emergency ด้วย Saturn V ได้ถูกจดจำว่าเป็นจรวดยักษ์ที่พามนุษย์ไปดวงจันทร์ได้สำเร็จในโครงการ Apollo 11
One small step for man, one giant leap for mankind.
หลังจากหมดยุคของ Apollo ไป Saturn V ก็ไม่ค่อยได้ถูกนำใช้งานแล้ว ถ้าใช้ก็จะเป็นการส่งนักบินไป Low Earth Orbit และนาซ่าเนี่ยก็ได้มีแผนที่จะสร้างจรวดที่ใหญ่กว่านี้อีกนะ จะใหญ่ไปถึงไหนเนี่ย จรวดตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Nova แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นนะ แต่มีการพัฒนาโดยใช้ Centaur เป็น Upper Stage แล้วก็เพิ่ม Step On Booster ให้กับจรวดด้วย ทางบริษัท Boeing เนี่ยได้คิดที่จะพัฒนารุ่นอื่นๆของ Saturn V ต่อ เช่น Saturn C5N ซึ่งมีการดัดแปลงโดยใช้ Nuclear Thermal Rocket ที่ Third Stage แทน และ Saturn V เนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาของจรวด Ares 1 และ Ares 5 อีกด้วย ถ้าใครอยากไปดูจรวดยักษ์ลำนี้แบบจริงๆเนี่ย ก็ไปดูที่ Johnson Space Center หรือว่า Kennedy Space Center ก็ได้ จะมีจัดตั้งโชว์ไว้นะ หรือว่าจะเป็นที่ Rocket Park ที่ Houston และก็ที่ Rocket Center ก็มีนะ ซึ่งสักวันเนี่ยเราคงได้ไปกัน <laughs> สำหรับวันนี้ไปละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย